จังหวัดยะลา ประสบเหตุภัยพิบัติบ่อยครั้งในช่วงฤดูฝน ทั้งน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม ทำให้ประชาชนและทรัพย์สินได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติทำให้ประชาชนต้องหนีเอาตัวรอด บางคนติดอยู่ในบ้าน อพยพไม่ทัน เนื่องด้วยกระแสน้ำไหลเชี่ยวและมาอย่างรวดเร็ว ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ทั้งการอพยพและการสนับสนุนเรือในการขนย้าย แต่การช่วยเหลือก็มีในเรื่องของเวลาที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว เนื่องด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ขาดความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้เรือ และขาดองค์ความรู้ในการให้ความช่วยเหลือ อีกทั้งน้ำที่กระแสเชี่ยวกราก จึงจำเป็นต้องใช้บุคลากรที่มีความชำนาญ จึงจะสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยได้อย่างทันท่วงที และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อบจ.ยะลา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบทบาทสำคัญในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับท้องถิ่น ตระหนักและให้ความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย อีกทั้งมีความพร้อมทั้งบุคลากร อุปกรณ์และเครื่องมือ จึงได้บูรณาการกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง สงขลา จัดทำโครงการเสริมสร้างการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝึกปฏิบัติการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางน้ำ พัฒนาศักยภาพบุคลากรในการให้ความช่วยเหลือด้านอุทกภัย ให้มีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพแก่เจ้าหน้าที่อบจ.ยะลา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา
โครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เคยดำเนินการมาแล้ว แต่ปีนี้นั้นที่มีความพิเศษมากไปกว่านั้น เพราะว่าอันสืบเนื่องมาจากภัยพิบัติอุทกภัยของจังหวัดยะลาในปีนี้นั้นเป็นความรุนแรงในรอบ สามสิบ ปี มันความเสียหายของเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัย ค่อนข้างรุนแรง มีความจำเป็นและกระทบในวงกว้างของจังหวัดยะลา การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนั้น บุคลากร ที่มีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญนั้นยังมีน้อยอยู่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็เลยได้จัดโครงการเพื่อที่จะเสริมทักษะให้กับผู้ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือ และต้องขอบคุณทุกๆท่านที่มามีส่วนในเรื่องของการเข้าอบรมเพื่อที่จะแก้ปัญหาอุทกภัยหรือน้ำท่วม และก็ได้นำองค์ความรู้เหล่านี้นำความรู้สึกดีๆ ความรู้ดีๆไปช่วยพี่น้องประชาชนเราให้มากขึ้นมากขึ้น เราช่วยกันคนละไม้คนละมือในการที่จะป้องกันภัยพิบัติที่มากระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเราในพื้นที่ท้องถิ่นครับ
สำหรับหลักสูตรในการอบรมจะเริ่มจากการให้ความรู้อุปกรณ์การช่วยเหลือต่างๆ ทฤษฎีในการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งก่อนจะช่วยเหลือผู้อื่นนั้น สำคัญเราต้องปลอดภัยก่อน จากนั้นฝึกเข้าสู่ภาคปฏิบัติ อาทิ การลอยตัว การว่ายน้ำขั้นพื้นฐาน สาธิตฝึกปฏิบัติการใช้เรือและการแก้ปัญหาเบื้องต้น การบำรุงรักษา และการฝึกขับเรือท้องแบน การสื่อสาร การจัดทีมกู้ภัยทางน้ำ และฝึกสถานการณ์จำลอง
เรือบางลำได้รับความเสียหายจากการใช้ที่ไม่เคยผ่านการฝึก เพราะฉะนั้นเราเสียดายเครื่องมือที่ซื้อมาเนี่ยที่ราคาแพงๆแล้วก็แบบพอใช้แล้วด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่เคยฝึกเนี่ยมันทำให้อุปกรณ์ที่แพงๆเนี่ยเสียหาย เพราะฉะนั้นอบจไม่ได้ทำแค่ซื้อเรือเนาะ อบจฝึก ใครที่จะมาเบิกเรือไปใช้ สมมติว่าเกิดน้ำท่วมในพื้นที่เขา ใครที่ไม่ได้รับการฝึกเนี่ยเขาจะไม่จ่ายเรือให้ เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณจะไปใช้อุปกรณ์ให้ปลอดภัยได้ยังไงข้าวของจะเสียหายไหม แต่ถ้าใครที่ได้รับการฝึกแล้วเขาจะมีทำเนียบไว้
ดีใจมากครับที่มีโอกาสได้มานะครับเป็นเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกคือได้มากครับมากมากมากจริงๆครับการดูแลเครื่องอะไรแบบนี้แล้วก็การตะโกนโยนยืดหรือลักษณะนี้ก็อยากจะให้สนับสนุนต่อครับก็คืออยากอยากจะให้มีรุ่นต่อๆไป
ครูที่เราเชิญมานี่มีศักยภาพอย่างสูงนะครับ ในการปรุงแต่ง ทักษะให้ เกิดกับทุกคนครับ โครงการนี้สำเร็จได้ก็เพราะผู้บริหารทุกท่าน หนึ่ง ผู้บริหารทุกท่านนะครับ สอง ผู้เข้าร่วมอบรม สาม เจ้าหน้าที่ สามสิ่งนี้รวมกันทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ และในโครงการหน้าก็เราต้องกลับไปเก็บรายละเอียด และทบทวนว่าปัญหา ต่างๆที่เกิดน้ำท่วมในเขตของจังหวัดพื้นที่ยะลานะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเราก็จะเก็บ เหล่านั้นไปคิดโครงการใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เสริมสร้างทักษะ ของผู้เข้าร่วมอบรมของเจ้าหน้าที่ต่างๆ ขึ้นมาใหม่ครับ
ภัยพิบัติทางธรรมชาติมีหลากหลายรูปแบบ เป็นภัยจากธรรมชาติที่สร้างความสูญเสีย ความเสียหายต่อทรัพย์สินและผู้คน ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาหรือห้ามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการเรียนรู้ เฝ้าระวังป้องกัน เรียนรู้การช่วยเหลือหรือบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดเหตุการณ์ได้อย่างถูกต้องนอกจากสนับสนุนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งอุปกรณ์กำลังพลแล้ว อบจ.ยะลายังคงเดินหน้าสนับสนุนให้ความรู้ ผ่านโครงการเสริมสร้างการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างต่อเนื่อง ให้กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และประชาชนที่สนใจ เพื่อสร้างบุคคลที่มีความสามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลืองานสาธารณภัยในท้องถิ่นต่อไปในอนาคต